นี้แหละที่เป็นบุญใหญ่เพราะ เราต้องมาปฏิบัติธรรม แล้วก็ถวาย ไม่ได้ถวาย ของหยาบๆอย่างเดียว และบุญเราจะได้อานิสงส์เท่าตรงที่ว่า ของละเอียดได้ถวาย นะพระเจ้าไปแล้วเนี่ยนะ ของหยาบยังมาถวายคณะสงฆ์ต่อ นั้นความปราณีตที่ได้ ได้ทั้งอริยทรัพย์ และโลกียทรัพย์ นั้นบุญนี้จึงเป็นบุญใหญ่ พระพุทธองค์เนี่ยทรงตรัสไว้ว่าการจะพ้นทุกข์ได้นะ จะต้องสั่งสมบุญบารมีให้เต็มเปี่ยม ทานทำให้เรามีความพร้อมในเรื่องรูปสมบัติในเรื่องทรัพย์สมบัติ ไม่ยากลำบากในการแสวงหาทรัพย์ ทำให้ไม่ต้องไปผิดพลาดในเรื่องของการที่ต้องไปลักขโมย ศีลทำให้เรามีความพร้อมเรื่องรูปสมบัติ ให้มีร่างกายเป็นมนุษย์ ได้แข็งแรงอายุขัยยืนยาวนาน รองรับการปฏิบัติธรรมได้ แต่บุญภาวนาบุญปฏิบัติธรรมนี่แหละ คือบุญสำคัญที่จะไปกำจัดกิเลส อาสวะทั้งหลายให้หมดสิ้นไป แล้วก็ทำลายความผูกพันในวัฏสงสารนี้ออก สิ้น ไม่มีอะไรรั้งอะไรเหนี่ยวเราได้เลย ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร เข้าสู่กระแสแห่งความบริสุทธิ์ ทั้งธาตุทั้งธรรม ก็คือพระนิพพาน แม้บุญที่ไปพระนิพพานเนี่ยเป็นบุญใหญ่มาก นั้นการจะไปพระนิพพานได้ ต้องปฏิบัติธรรม แต่ จะปฏิบัติธรรมได้เนี่ยต้องได้กายมนุษย์ แล้วก็เป็นมนุษย์ที่มีความพร้อมที่จะมีเวลา มาประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าไม่ได้กายมนุษย์ ก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ และถ้าเป็นมนุษย์ที่ไม่มีความพร้อม ก็ยากที่จะมีเวลามาศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรม ชีวิตก็จะต้องมีเรื่องปากท้องเป็นเรื่องหลัก นี่คือสิ่งสำคัญของการบูชาข้าวพระ ดังนั้นบุญบูชาข้าวพระ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงบอกเป็นบุญใหญ่มาก นะ ถ้าเราขาดไปครั้งหนึ่ง นะการสั่งสมบุญใหญ่ของพระเจ้า เราก็หายไปครั้งหนึ่ง แต่ครั้งหนึ่งที่หายไปเนี่ย ในโลกมนุษย์ก็คือเรื่องปกติ ก็ไม่ได้อะไรก็หายไปแค่ครั้งหนึ่ง แต่ในดวงบุญดวงบารมีอริยทรัพย์ภายในเนี่ย โอ้หายไปมากเลย แล้วก็เป็นการที่หายไปแล้วไม่สามารถ ย้อนกลับคืนมาได้ เราอย่าลืมว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของโลกใบนี้เนี่ยมันแสนนานมาก แต่การที่จะได้มาสั่งสมบุญ ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ สั้นนิดเดียวเอง แต่ว่ายุคของเราเนี่ยพุทธองค์ก็อายุแค่80 ปี ผ่านมา 2,500 กว่าปี เหลืออีก ก็ไม่กี่พันปี อีกไม่เกิน 6,500 ปีศาสนานี้ก็จะสูญสิ้นหายไป แล้วก็จะหายไปอีกยาวนานเลย ดังนั้นความรู้ตรงนี้จะบังเกิดขึ้นได้เนี่ย ต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเราก็ถือว่า ครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ปากน้ำ คุณยายทั้งสองเนี่ยได้รักษาสืบทอด แล้วก็ค้นคว้าวิจัยที่ทำให้เราย่นย่อภพชาติ ในการสั่งสมบุญ ที่จะต้องสั่งสมอีกยาวนาน ก็ย่นย่อให้เร็วขึ้น ด้วยกำลังบุญพิเศษตรงนี้ งั้นบุญบูชาข้าวพระเนี่ยเป็นบุญสำคัญมากนะ แล้ววันนี้เนี่ย หลวงพี่ก็เห็นว่าฝนตก ก็เกรงว่าพวกเราเนี่ย จะไม่สามารถเอาชนะ ฝนได้นะ กลัวว่าจะไม่มากัน แต่ก็เห็นพวกเรามาก็นึกปลื้ม ว่าสิ่งที่เราเอาชนะอุปสรรคมาสั่งสมบุญเนี่ยนะ พระองค์ทรงทำมาแล้วทั้งหมดเลย ตั้งแต่สละทรัพย์ทั้งชีวิต สละทรัพย์ทั้งหมดสละอวัยวะสละชีวิต มานับภพนับชาติไม่ถ้วน กว่าจะได้พระสัพพัญญุตญาณ กว่าได้ธรรมะมาให้พวกเราเนี่ยพระองค์ทรงเสียสละมากมายทีเดียว ในการบังเกิดของพระองค์เนี่ย จึงสิ่งสำคัญแก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้นพระองค์จึงให้หลักแห่งมงคลชีวิตมาว่าการที่จะมีชีวิต อย่างมีมงคลมีแต่ความเจริญ หนึ่งไม่คบคนพาล สองคบบัณฑิต สามบูชาบุคคลผู้ควรบูชา ในสามข้อแรกนี้ก็คือว่า ใครปฏิบัติได้แล้วก็ ความเป็นมงคลชีวิตจะบังเกิดขึ้นจุดเริ่มต้นทีเดียวนะ งั้นเรามาวัดเนี่ย เราก็ไม่คบคนพาลอยู่แล้วถ้าเรามาวัด เพราะคงไม่มีคนพาลชวนมาเข้าวัดหรอก คนที่ชวนเข้าวัดก็ต้องเป็นบัณฑิต เพราะปรารถนาให้เราได้บุญกุศล ให้เราได้พ้นทุกข์ แล้วบัณฑิตชวนเข้ามาเพื่อบูชาบุคคลผู้ควรบูชา ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระธรรม และพระสงฆ์ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ปฏิบัติในวันนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพุทธองค์ นั้นชีวิตย่อมเจริญก้าวหน้าแน่นอน และได้มาสั่งสมบุญใหญ่โดยเฉพาะ บุญบูชาข้าวพระพุทธเจ้า บูชาอย่างปฏิบัติบูชา กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ บุญทั้งหลายที่เข้ามาสู่ภาชนะใจที่บริสุทธิ์ บุญนั้นย่อมสะอาดบริสุทธิ์ เวลาบุญบริสุทธิ์ส่งผลมีแต่ความสุขล้วนๆ ไม่มีทุกข์เจือปนเลย ได้อะไรก็ดีเลิศประเสริฐทั้งหมด ดังนั้นเราปลื้มให้ดีนะจ๊ะ นี่เป็นพิธีกรรมที่สำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งที่เรากระทำไม่ได้เฉพาะกระทำที่นี่นะ เรากระทำพร้อมกันทั้งโลก นี่คือความอัศจรรย์ ของยุคนี้นะจ๊ะ ที่สามารถให้เราได้มาประกอบพิธีกรรมบูชาข้าวพระพร้อมกันทั้งโลก ตอนหลวงพี่อยู่สกอตแลนด์เนี่ย ตีหนึ่งตีสองนะต้องมานั่ง บูชาข้าวพระเลยนะ อดทนทีเดียวทั้งหนาวทั้งง่วง แต่ก็เพราะเป็นบุญใหญ่ เพราะศูนย์กลางของพิธีอยู่ที่ประเทศไทย ดังนั้นพวกเราโชคดีมาก ที่อยู่ในศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรือง ดังนั้นวันนี้ให้เราปลื้มนึกถึงบุญนี้ให้ดีเถอะนะ รวมทั้งบุญที่เป็นบริวาร ในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ นอกจากบุญบูชาข้าวพระแล้ว เรายังได้มาทอดผ้าป่าบำรุงอุปถัมภ์โครงการบวชพระเข้าพรรษา บุญนี้ก็เป็นบุญสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาทีเดียว บุญที่ได้ถวาย รัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย ก็คือบูชาบุคคลผู้ควรบูชา ด้วยดอกไม้อันประณีต จิตละเอียดอันบริสุทธิ์ที่เราสั่งสมไป ก็เป็นบุญพิเศษให้กับตัวเรา บุญถวายยารักษาโรค ทุกคนก็ย่อมมีร่างกายต้องการร่างกายที่แข็งแรง แม้เราจะเป็นมนุษย์มีอายุขัยที่ยืนยาว แต่ความเจ็บป่วยเนี่ยย่อมบังเกิดขึ้นมีด้วยกรรมทั้งหลายที่เคยทำผิดพลาดมา บุญนี้ก็จะไปตัดรอนในบุญวิบากกรรมทั้งหลายเหล่านั้น ก็ย่อมทำให้เราเจ็บป่วย โรคภัยแม้